สวัสดีครับกลับมาพบกับปังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับวันนี้ปังก็จะพามารีวิวเจ้าหน้าจอของรถ Revo นะครับปี 2020-2021 นะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับโอเคมาดูฟังก์ชันกันครับ อ่ะนี่หน้าแรกครับคือหน้า home นั่นเองนะครับหน้า home คือหน้าหลักหน้าแรกเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะแสดงผลเกี่ยวกับการขับขี่ของเรานะครับ อันนี้คือระยะทางที่เหลือนะครับดูจากถังน้ำมันนะครับดูจากปริมาณน้ำมันที่อยู่ในถังนะครับซึ่งตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์บอกอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิทยุนั่นเองนะครับทีนี้วิธีการเปลี่ยนภาษาก่อนดีกว่านะครับบางคนเนี่ยไม่ถนัดการใช้ภาษาอังกฤษนะครับเป็นยังไงนะครับ สไลด์ไปทางซ้ายนะครับ หรือกดคำที่ว่าเมนูก็ได้นะครับมันก็จะมาหน้านี้เหมือนกันนะครับกดเมนูก็ได้เหมือนกันโอเค เข้าไปที่ Setup ครับตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมาเลือกที่คำว่า Language ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ นะครับแถบสีฟ้าต้องอยู่คำว่า General ตรงนี้นะครับ โอเคกดไปปุ๊บครับเข้าไปที่ เรากดเลือกภาษาไทย แค่นี้เองครับฟังก์ชันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เราแล้วนะครับง่ายมากๆถัดมานะครับวิธีการต่อบลูทูธนะครับที่อยู่ในการตั้งค่าเหมือนกันนะครับต่อยังไงนะครับบลูทูธเพราะว่าบลูทูธตัวนี้นะครับสามารถที่จะรับมือถือได้เล่นเพลง ผ่านมือถือได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับ วิธีนะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับกดที่บลูทูธ นะครับ ตัวนี้นี่ยังไม่มีในส่วนตัวอุปกรณ์ มือถือเนี่ยเชื่อมต่อไว้นะครับ กดที่คำว่าเพิ่มอุปกรณ์ครับ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ นะครับเสร็จแล้วนะครับมือถือของเรานะครับจะต้องเปิดบลูทูธไว้อย่างนี้นะครับผม โอเคทีนี้มันจะ จอจะขึ้นมาแล้วนะครับชื่อตัวนี้นะครับชื่อของมือถือของเรานะครับกดไปเลยครับที่จอ นะครับ เสร็จแล้วจะมีการ ขึ้นมาที่จอของเรานะครับในมือถือของเราให้เรากดจับคู่นะครับ กดอนุญาตนะครับ โอเคทีนี้จอก็จะเริ่มในการจับคู่กับมือถือแล้วนะครับ ซึ่งจับคู่เนี่ยอาจจะมีสัญลักษณ์บลูทูธขึ้นด้านขวาเห็นไหมครับตัวนั้นสีฟ้า เสร็จแล้วแค่นี้เอง นะครับ ง่ายๆนะครับเสร็จแล้ว นะครับก็สามารถที่จะเล่นเพลงรับโทรศัพท์นะครับจากโทรศัพท์เครื่องที่เราต่อบลูทูธไปได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้เองครับ โอเคนะครับถัดมานะครับเครื่องเสียงมาดูเครื่องเสียงกันนะครับเครื่องเสียงอันนี้คือเราอยู่ในนั้นตั้งค่าเนาะนะครับก็คือการตั้งค่าทั่วไป นะครับ การแสดงผลต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ทาง Toyota เนี่ยเขาได้กำหนดค่าพื้นฐานมาให้เราหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เปิดไว้นะครับ ทุกอย่างก็คือเปิดไว้หมดนะครับ โทรศัพท์ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าการใช้โทรศัพท์นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับมือถือที่เราเชื่อมต่อบลูทูธอยู่แล้วนะครับ เรื่องเสียงอันนี้คือการสั่งการด้วยเสียงนะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่สามารถทดลองใช้ได้ ซึ่งเราก็ตั้งเปิดไว้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้กลับไปดู หน้านี้กันดีกว่า นี่หน้านี้นะครับ กลับมาที่หน้าเมนูกันนะครับ เครื่องเสียงเมื่อกี้เราไปอยู่ในตั้งค่ากันแล้วเนาะนะครับ มาที่เครื่องเสียงกันบ้างนะครับ เครื่องเสียงนี่มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ FM นะครับ มี AM FM 2 Channel นะครับ แล้วก็มีระบบบลูทูธแล้วก็ USB นะครับ เดี๋ยวมากดโหมดให้ดูก่อนนะครับ โหมดนี้ครับ มี AM นะครับ มี FM นะครับ มีบลูทูธ มี USB แล้วก็มี Mirrorcast นะครับ โอเค นะครับ มา เรามาได้ดูบลูทูธกันก่อน เมื่อกี้ผมต่อบลูทูธไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วพวกนี้นะครับ เพลงเนี่ยก็จะลิงก์ไปที่ เพลงในเครื่องของเรานั่นเองนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการต่อบลูทูธ เนี่ยจะถ้ามือถือเราเนี่ย เชื่อมต่อ YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็เล่นนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยผ่านตัววิทยุได้ด้วยนะครับ ถัดมาในส่วนของตัว AM AM เราจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะ FM นะครับ FM ก็จะมี2 Channel นะครับนี่ครับมี 1 กับ 2 นะครับ ทั้งหมด16 ช่องเล็กนะครับ วิธีการเมมของเขาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่คลื่น 105.5 เนาะเราก็เข้าไปที่สถานีที่ตั้งไว้นะครับ วิธีก็คือว่าเราจะเอา 105.5 เนี่ยนะครับ ลงไปที่ช่องที่ 4 นี้ทำยังไงนะครับ เพื่อจะเขาเรียกบันทึกมันไว้ก็คือกดค้างครับ แค่นั้นเองง่าย ๆนะครับ แค่นี้คลื่นก็จะกลับมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปคอย search คอยหานะครับ วิธีการ search สถานีทำยังไงนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะตัวนี้เป็นคลื่นนะ สมมติคุณลูกค้าชอบช่อง93เราสามารถลากนิ้วไปได้เลยนะครับ จะลากนิ้วก็ได้ หรือว่ากดตัวนี้ก็ได้ครับ หรือว่าให้มันสแกนอัตโนมัติให้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอยากจะบันทึกเจ้า 93 เนี้ยนะครับ ก็เข้าไปที่สถานีที่ตั้งไว้นะครับ อันนี้มีแล้วนะเดี๋ยวบักจะทำให้อีกช่องหนึ่งนะครับ สมมติจะบันทึกไปที่ช่องนี้นะครับ ก็กดค้าง แค่นั้นเองครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการตั้งค่าของตัว FM นะครับผมไปดูอะไรอีกมี Mirrorcast ใช่ไหมครับ Mirrorcast เนี่ยเราต้องเปิดเขาเรียกว่าเปิด Wi-Fi ตัวรถอยู่ รถกระบะ Revo ของ Toyota ทุกคันเนี่ยนะครับ มีระบบเขาเรียกว่า T-Connect นะครับ มี Wi-Fi แน่นอนว่าก็มีมาพร้อมกับ GPS นั่นเองนะครับ ซึ่งเอาไว้ติดตามรถหายได้ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่า รถของท่านเนี่ยจะถูกขโมยแล้วติดตามไม่ได้ ซึ่งมีข่าวให้เห็นแล้วว่าเมื่อท่านโดนขโมยไปแล้วเนี่ย รถเนี่ยสามารถติดตามไปจับไปยึดกลับมาคืนมาได้ แล้วก็จับผู้ดำเนิน คนที่ทำผิดได้นะครับ โอเค ตัวนี้ครับ USB นะครับ USB ก็ ตรงรุ่นอยู่แล้วครับ เป็นตัวสายตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อาจจะมืดสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะมี USB อยู่นะครับ USB ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเราเสียบ USB ตรงนี้เนาะนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเล่นเพลงผ่าน USB ได้นะครับ ตัวนี้ หรือจะเอา USB ตัวนี้ครับที่เป็นสายชาร์จเนี่ยนะครับ ไปเสียบกับมือถือของเรานะครับ มือถือของเราก็จะลิงก์ USB พร้อมกับชาร์จแบตนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเล่นเพลงได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะพ่วงกันสองไอ้นี่เลยนะครับ ทั้งบลูทูธแล้วก็ USB นะเราก็เลือก USB หรือ Bluetooth ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเสียบสายเนี่ยมันก็จะชาร์จแบตในมือถือของเราไปในตัวด้วยนะครับผม โอเค เรียงลำดับใหม่คืออะไร ก็คือตัวนี้ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าสลับตำแหน่งของเจ้าตัวนี้ครับ ตัวพวก Mirror Cast หรือว่า USB นี้ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็เป็นตำแหน่งของมันมาอยู่แล้ว ซึ่งรายการก็มีอยู่แค่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมันจะให้ดูเพิ่มนิดนึงอ่ะตัวนี้ปุ่ม audio ก็คือเครื่องเสียงนี่แหละนะครับผม โอเค กลับมาตัวนี้นิดนึงนะครับ การแสดงผลตัวนี้จะมีคนถามค่อนข้างเยอะว่ามันคืออะไรนะครับ คือหน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปิดได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ไม่สามารถที่จะสไลด์ลงมานะครับ แล้วปิดได้ไม่มีนะครับ ต้องเข้ามาที่ display เมื่อกี้นะครับ หรือว่าการตั้งค่าทั่วไปเมื่อกี้แล้วก็กดปิดหน้าจอนะครับ แค่นั้นเองนะครับพอจะเปิดกลับนะครับ แล้วกด home ก็ได้นะครับ โอเคนะครับโอ้ย <laughs> แหมจอสว่างมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็หลักๆการใช้นะครับ หน้าจอของเจ้าตัว Revo เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเสียงเนาะโทรศัพท์โอเคไปแล้วนะครับ แอปต่างๆ ก็คือจะเป็นเรื่องของ Smart Device Link นะครับนี่ต้องเสียบสายUSB นะครับกับมือถือนะครับถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ นะครับผม ข้อมูลอ่ะตัวนี้ข้อมูลก็คือข้อมูลการขับขี่ของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับประวัติการขับขี่ต่างๆ ที่เราใช้ไปนะครับ จึงอัปเดตล่าสุดนะครับ กับการขับขี่ครั้งล่าสุดของเรานะครับผม โอเคนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ก็สอบถามมาเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ inbox ส่วนตัวนะครับ LINE นะครับ แล้วก็เดี๋ยวบักจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้ด้วยนะครับ ก็สนใจโปรโมชั่นของรถโตโยต้าเนี่ย ก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้เลยนะครับผม หลักๆก็ ในส่วนของตัวเท่าจอของตัว Revo นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใช้งานไม่ยากครับ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะพิมพ์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวบักจะมาตอบให้ โอเคครับวันนี้บักขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ